ถ้าตบแบบไม่คิดเจ็บนะครับพอมันแตกมันจะไม่เจ็บถ้าตบแบบกลัวเจ็บเนี่ยเพราะถ้ามันไม่แตกมันจะเจ็บ
มึงไม่แตกกูเจ็บ
ใช่ถ้าแตกเราไม่เจ็บ
ถ้ามึงแตกกูไม่เจ็บ
ใช่ รู้เรื่อง <laughs> นั่งว่าง
หนึ่ง สอง ที่นี่นะ
ได้ครับ ตั้ง หนึ่ง สอง
สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะผมวันนี้เราอยู่กับชายผู้แข็งแกร่งรองจากกูนี่แหละ <laughs> พี่วิทย์นั่นเองนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครั้งที่แล้วผมไปลงนวมกับพี่วิทย์มา
ใช่ครับ
ผมจะบอกว่าหมัดพี่แม่งหนักมากโคตรหนักเลยพี่
โอ้ยจริงๆวันนั้นผมปล่อยไปแค่30%เองคือ
30% ยังดีที่ยังไว้ชีวิตผมให้ผมยังมีชีวิตรอดมาหาพี่ในวันนี้
<laughs> เปล่า ผมก็เต็มที่แหละ
ปกติพี่วิทย์หมัดหนักมากผมอยากรู้ว่า
ครับ
มีการฝึกยังไงบ้างผมอยากให้แบบหมัดผมมันหนักมากกว่านี้
หมัดแข็งแรงขึ้นมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ผมอยากได้เคล็ดลับของพี่หน่อยว่าเฮ้ยปกติพี่ทำยังไงฝึกยังไงบ้าง
คือ จริงๆผมก็ไม่รู้นะตัวเองว่าหมัดหนักยังไงก็ได้ลองจากเฮียย้งเนี่ยคือปกติแล้วผมก็เป็นบอดี้การ์ดด้วยเคยซ้อมมวยกับพวกฝรั่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ลงนวมอย่างจริงจังแบบอย่างเฮียย้งครับ
อืม อ่า
แต่ว่าเฮียย้งมาบอกผมหมัดหนักผมก็อาจจะเป็นในเรื่องของผมเป็นคนสวนเนาะ
อืม
ก็วันนี้เฮียย้งก็ตามมาที่บ้านสวนเลย
ใช่ใช่นี่คือแบบอยู่ในแบบสวนอะไรอย่างนี้เลย
ก็คือโดยปกติผมชอบทำอะไรที่จริงๆผมคิดว่ามันก็เรื่องปกติของผมนะแต่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ปกติสำหรับกูนะ
อันไหน อันไหนพี่บอกคุณผู้ชมหน่อยว่าไอ้ที่ปกติของพี่อ่ะคืออะไรแล้วให้เขาตัดสินว่าปกติหรือเปล่า
เออ ก็ เดี๋ยวลองมาดูอันดับแรกเลยนี่
น้ำมันบักแตงโม
เฮียย้งนี่อ่ะก็คืออย่างเงี้ยอย่างสวนผมมีลูกแตงโมอยู่เฮียย้ง
อ่า อ่า
คนปกติจะกินแตงโมทำไงอะ
ก็ถ้าเป็นผมก็ใช้มีด
ปกติใช้มีดเอาผมเข้าสวนเนี่ยผมชอบแบบอย่างต้นกล้วยอย่างเงี้ยคือเราตัดเครือไปแล้วเนี่ยผมชอบใช้หมัดต่อยทั้งขนาดเลย
อะไรนะ
ต้นกล้วยต้นใหญ่ๆผมใช้คือเขาต้องตัดต้นทิ้งไง
อ่า
ผมใช้หมัดต่อยโค่นไปขนาดหนักอะสมัยผมเด็กๆนะชอบซาดิสลุง
ต้นกล้วย
ใช่
เขาใช้มีดฟัน
ผมช่วยทางบ้านนี่คือประหยัดเวลาใช้หมัดตัวเองตัดไม่ต้องใช้มีดอันนี้ความจริงที่ผมทำอยู่
นี่คือปกติแล้วเหรอ
อันนี้คือชีวิตปกติที่ผมทำอยู่
โอ้ตายแล้ว
ซาดิสบ้าพลังในตั้งแต่เด็กๆครับ
แล้วอันนี้คือ
แล้วก็นี่ครับ prop ของเราวันนี้
ในสวนของพี่เลยมีแตงโมด้วย
ใช่
แล้วพี่จะกินแตงโมพี่ทำยังไง
แถก <laughs> เปล่าครับก็คือเราต้องเอาเปลือกออกแล้วต่อผ่าเอาเปลือกออกโดยปกติก็คือต้องพกมีดแต่ของผมไม่ใช่ของผมมา เปาะใช้มือตบเอาเพื่อนๆคิดว่ามันแตกไหม
อ่า
คือต่างประเทศเขามีกีฬาตบหน้ากันเนาะของเรานี่เราไม่มีตบหน้าเราตบแตงโม
เออพี่แม่งมีกีฬาตบหน้าจริงเนาะ
จริง
แล้วตายปะ
คือผมบอกว่าไม่ควรทำบ่อยๆ มันยิ่งกว่าใช้หมัดอีกอะเพราะว่าตบเนี่ยมันอันตรายนะถ้าเกิดเข้ากรามเหมาะๆเนี่ยมันหักไม่รู้ตัวเลยนะ
อ๋ออันนี้พี่ไม่ได้ไปตบหน้าคนก็ตบแตงโมเล่น
เออซาดิส
โอเคอันนี้คือเป็นเทคนิคการอาจจะทำให้อันนี้ก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในเทคนิค
แข็งแรง หรือเปล่าใช่ครับ
โดยที่แบบพี่ฝึกโดยไม่รู้ตัว
ใช่ครับ
เลยทำให้พี่แบบมือหนักหมัดหนัก
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวสาธิตให้ผมดูหน่อยได้ไหมพี่
ได้คือจริงๆแล้วอย่างลูกขนาดนี้ผมถือว่าถ้าเกิดยิ่งเล็กเนี่ยมันยิ่งต่อยยากนะหรือว่าตบยากจริงๆแล้วถ้าเกิดลูกใหญ่ๆหน่อยเนี่ย
อืม
เปลือกด้วยขนาดพื้นที่ที่มันกว้างเนี่ยเปลือกมันจะบาง
อืม
อย่างลูกเนี้ยคือเราเก็บมาเนี่ยคือมันเป็นลูกที่เล็กหน่อยก็คือเปลือกมันจะหนานิดนึงแต่เราจะลองดูว่าแตกไหมถ้าโดยปกติ
คือถ้าเกิดว่าตบไม่แตกต่อยแตกไหม
ต่อยนี่จิ๊บจิ๊บเลยผมบอกวาง 2-3 ลูกซ้อนก็แตกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเปลือกมันบางอ่ะพวกแตงโมมันรับน้ำหนักได้นิดเดียวเอง
โอเคงั้นเดี๋ยวรอบแรกเราจะให้พีทลองตบดูก่อนแต่ว่าเนื่องจากว่าอันนี้อย่างพี่พีทบอกมันเป็นลูกเล็ก
ครับ ใช่ครับ
ถ้าตบแล้วมันไม่แตกเดี๋ยวจะลองให้ต่อยดู
ครับ
เพราะว่าอันเนี้ยส่วนตัวกูก็คิดว่าให้กูต่อยก็ไม่แตกถ้าพีทต่อยแตกนี่ก็ไม่ใช่คนแล้วนะ โอเคเดี๋ยวลองสาธิตผมดูหน่อย
เดี๋ยวผมอยากให้เฮียย้งลองตบก่อนนะ
ได้ยังไงให้ผมถือยังไง
ลอง ก็ผมจะถือป้องไว้แล้วให้เฮียย้งตบมาฝั่งนี้นะ
โอเค
วิธีการตบคือเหมือนกับการเตะครับไอ้ข้อต่ออย่างเงี้ยต้องล็อกให้นิ่งแล้วเหยียดล็อกนิ่งนะครับเฮียย้งต้องไม่สะบัดเงี้ยอย่างนี้ตบไม่แรงต่างประเทศเขาตบกันมาอย่างนี้เลย
อ๋อคือแบบเหวี่ยงเข้ามาอย่างนี้เลย
เหวี่ยงด้วยสะโพกบิดสะโพกครับตบ
โอเค
แรงๆ ตบด้วยอุ้มมือครับ
โอเค
3 2แล้วพร้อมนั้นเลยครับ ผมเผื่อตรงนี้เผื่อแล้วนิดนึงกล้องเห็นนะครับเพื่อนๆ
อย่างนี้นะ
ใช่ครับ ตบเต็มๆ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยเหี้ยเจ็บ
ถ้าตบแบบไม่คิดเจ็บนะครับพอมันแตกมันจะไม่เจ็บถ้าตบแบบกลัวเจ็บเนี่ยเพราะถ้ามันไม่แตกมันจะเจ็บ
อ๋อ
เข้าใจไหมครับพอมันไม่แตก
อ๋อโอเค
ไม่แตกมันจะซ้อนมือ
คือ มึงไม่แตกกูเจ็บ
ใช่ถ้าแตกเราไม่เจ็บ
ถ้ามึงแตกกูไม่เจ็บ
ใช่
อื
รู้เรื่อง
ม อืม เดี๋ยวก่อนนะตัวอะไรกัดหลัง สวนจริงๆ
สวนพึ่ง
อันนี้ อยู่ในส
ใช่ครับสวนผลไม้เต็มเลย
วนจริงๆจะแบบไปอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย
แรง
หนึ่ง สอง
ไม่แตกไม่แตกนี่ยงตบแรงใช่ไหม
ครับ
ยังไม่แรง
อืม
เป็นไงความรู้สึก
สั่นเลย
สั่นเหรอ ผมต้องบอกเลยนะเฮียย้งตบแรงครับจริงๆแล้วตอนนี้ในบริเวณข้างในของลูกนี้ครับเนื้อมันนิ่มละ
อย่าพี่ไม่เอาไม่เอา
เนื้อมันล้มเละ มันเหลือเปลือกนิดเดียว เปลือกมันเหลือนิดเดียวที่ไม่แตกเพราะเปลือกมันเหนียวเพราะลูกมันเล็กแต่ว่าไอ้เนื้อข้างในสีแดงๆเนี่ยตอนนี้คือมันเละหมดแล้วคือผ่ามาจะเห็นเละเลย
อ่า พี่อย่าพูดเลยผมอายเขา
อายอะไรอ่ะ
ยิ่งพี่พูดเหมือนผมยิ่งดูกระจอก
อะไร
พูดเหมือนช่วยให้มันดูดีนะ
ไม่จริงๆความจริงมันเป็นอย่างนั้นตอนนี้คือข้างในมันเกือบจะเป็นน้ำเลยที่ย้งตบอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
มันเละมันเละข้างในมันเละแล้ว
เดี๋ยวแต่ผมถือให้พี่ตบ
ได้ครับ
ผมต้องจับอย่างนี้
ใช่ครับป้องไว้มือหนึ่ง
เดี๋ยว พี่ตบมือนะ
มือขวาผมตบฝั่งนู้นไหม
โอเคได้สลับกัน
หลบกล้องนิดนึง
ผมต้องจับอย่างนี้ใช่ไหม
ป้องมันอย่างนี้ครับป้องมันอย่างนี้ใช่
ป้องไว้อย่างนี้
เนี่ยผมก็
เดี๋ยวพี่นับเดี๋ยว ตอนนี้ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะผมกลัว พี่ตบโดนผมเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวพี่นับได้1 2 แล้วก็3พี่นี่นะ
ครับ ได้ครับ ตั้ง 1 2 3เรียบร้อย <laughs> ไม่เหลืออะไรเลย <laughs> มาเควตผลเป็นไงคือเละเทะเลย
นี่เลือดกูหรือน้ำแตงโมเนี่ย
<laughs> อันเนี้ย
นี่ เลือดผมหรือน้ำแตงโม น้ำแตงโม
น้ำแตงโม
อ๋อน้ำแตงโม
ดีไม่เต็มหน้าเลย
อันนี้พี่บอกว่าปกติพี่กินแตงโม
ใช่
พี่ทำแบบนี้
ใช่
แล้วพี่กินอะไรวะ แล้วพี่กินอะไรวะ
<laughs> มันต้องเหลือนี่เหลืออย่างนี้ เห็นไหม ผมบอกแล้วเนี่ยข้างในมันจะเละอย่างนี้ครับอย่างที่เฮียยงตบนะข้างในมันก็จะเละเทะอย่างเงี้ย เห็นไหมสภาพ
อ๋ออันนี้คือที่ผมตบตอนแรก
เพราะเฮียยงตบเนี่ยผมถึงได้ตบแตกง่าย
โอ้ไม่เป็นไรนะวิทย์ โอ้
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ลองอีกลูกไหม
ได้ผมขออร่อยทีได้ไหม
ได้ครับเลอะไปกันใหญ่ละมา
ผมต้องอยู่ฝั่งนี้
ไหน
เดี๋ยวผมจะตบฝั่งนี้
อ๋อได้เฮียยงตบอีกทีเฮียยงผมต้องบอกว่าเฮียยงยังติดสะบัดแขนเฮียยงต้องไม่สะบัดแขนถึงจะแรง
จริงเหรอ ของพี่มันเหมือนแบบว่ามันไม่ทันตั้งตัวเลยนะ
เฮียยงต้องไม่สะบัดครับต้องไม่สะบัดแขนเหมือนเตะขาคือผมได้เรียนรู้จากน้องตากล้องน้องเต้นเหมือนเนี้ยผมไม่เตะแบบเทควันโดอ่ะมันเตะแบบสับเร็วแต่มันไม่หนัก
ไงเต้นต้องตบแตกเลยพี่
แตกเนี่ยรับรอง
เดี๋ยวลองก่อนถ้ากูตบไม่แตกเต้นเดี๋ยวมึงมาลอง
<laughs>
นี่นะ
ครับผม
แบบเต็มแรงไงนะ
อ่าฮะ
ต้องแบบไม่สะบัดอย่างนี้ใช่ไหม
แขนเหยียดครับ
เหยียดคืออย่างนี้เหรอพี่
ใช่ครับ เหวี่ยงด้วยสะโพก
อย่างนี้นะ
ครับ
โอเค 1 2
ก็แตกครึ่งเลยใช้ได้ครับเห็นไหม มันมีพลังขึ้นเฮียยงถ้าเฮียยงเหยียดแขนตึงแล้วดูเหวี่ยงด้วยสะโพก
คือมันออกแนวเหมือนประมาณว่าเอานี่ไง
มาฟิตชอบเลยไหมนี่ครับนี่เฮ้ยไม่กล้าหยิบเว้ย
ชอบไหม อันนี้คือหมายถึงว่าเวลาเทคนิคของพี่ก็คือว่ายืดแขนให้แบบว่าตรง
ตึงเหยียดแขนใช่ครับ
ตึงแล้วก็เวลาตบก็คือจะไม่สะบัดก็คือแบบไปทั้ง
นิ่งเลยแขนเราต้องนิ่งแขนเราต้องไม่ขยับครับแล้วก็เหวี่ยงด้วยสะโพกมันจะทำให้รุนแรงการตบรุนแรงขึ้นอย่างพวกนักกีฬาตบนั่นแหละแข่งตบ
อันเนี้ยผมบอกว่า มัน เจ็บแต่ว่าเจ็บน้อยกว่า
ที่ไม่แตก
ที่ไม่แตกอันนี้เจ็บน้อยกว่า
อ่ะครับ คือให้ของเฮียย้งคือเฮียย้งยังตบแบบไม่ระเบิดถ้าจริงๆแล้วถ้าเฮียย้งตบให้มันเละไปเลยมันจะเบามือเลยมันจะไม่เจ็บ
เออใช่ เออ อันนี้มันเหมือนแบบผ่าครึ่งแต่ว่ามันไม่ระเบิดของพี่วินนี่คือแบบละเอียดอะ
เออ ครับ
อันนี้คือละเอียดอะ
คือของเฮียย้งยังเอาเรื่องความแรงเฮียย้งยังแรงน้อยกว่าที่ผมตบไปหน่อยเพราะว่า
ไม่หน่อยอะพี่
<laughs> คือถ้าตบให้ระเบิดเลยครับมันจะไม่เจ็บมือเลยมันจะหายไปเลยเหมือนเราตบอะไรที่มันผ่านไปเลยอ่ะมันนุ่ม
อ๋อ โอ้งั้นแนะนำว่าอย่ามีเรื่องกับพี่วิทย์นะใครที่ดูคลิปนี้อยู่แนะนำเลยนะครับผม
<laughs> คือจริงๆแล้วอย่างมือผมเนี่ยเฮียย้งผมเป็นคนที่แบบกระดูกมือใหญ่มากแล้วข้อมือผมใหญ่มากเลยคือผมไม่ได้ใหญ่ด้วยกำเนิดนะแต่ผมแบบจับด้ามจอบแล้วผมฟันมือเดียวอ่ะ
ก็
ถือไอ้ค้อนปอนมือเดียวทุบบนไอ้ก้อนยางใหญ่ๆผมทำอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆสมัยก่อนผมชอบทำอย่างนั้น
อืม แสดงว่าพวกนี้มันอยู่ที่แบบการฝึกของพี่ด้วยอย่างพวกต่อยต้นกล้วยการแบบหยิบจับอะไรของพี่ใช้แรงอย่างนี้ด้วยมันเลยทำให้พี่แบบมันหนักด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมทำจนผมไม่รู้สึกว่าผมซ้อมผมทำจนผมรู้สึกว่ามันคือกิจวัตรส่วนหนึ่งของผม
อืม แล้วอย่างนั้นคือสมมุติว่าวันนี้ผมมาขอคำแนะนำจากพี่ว่าที่ผมบอกอยากจะ ต่อยหนักขึ้นหมัดหนักขึ้น
ครับ
พี่มีคำแนะนำอะไรให้ผมนอกจากต่อยแตงโมเนี่ย
อันดับแรกเลย
ลองบอกกล้องหน่อยพี่ผมจะได้เอาไปฝึก
ถ้าเฮียย้งสนใจที่จะเพิ่มน้ำหนักหมัดจริงๆนะครับก็คือเราต้องทำให้กำลังของนิ้วอะครับเพิ่มขึ้น
อ่า ครับ
นิ้วโป้งสำคัญ
อย่างที่บอกผม
ผมแนะนำให้เฮียย้งถือค้อนปอนครับมือเดียวแล้วไปฟาดกับยางบ่อยๆใช่
ฮะ ถือค้อนปอนมือเดียว แล้วก็ฟาดกับยาง
ก็เฮียย้งจะรู้สึกเลยว่าทางอุ้งมือเฮียย้งอะหมดแรงไปเลยคือถ้าเกิดเพิ่งทำวันแรกครับจะหมดแรงไปเลย2-3 วัน
อ๋อ
มือมันจะล้าไปเลย
อย่างที่พี่ผมไปดูคลิปที่พี่เอาอะไรไปฟาดของแน่ๆนะที่ทำลายข้าวของอะนะที่
โอ้ยมือล้าจริงอันนั้นไปทุบเอาไอ้เนี่ยไอ้แม็กอะโอ้โหมือชาไป3 วันน่ะ
รอ
โอ้แข็งโป๊กเลย
คือให้ผมขั้นแรกคือเอาค้อนมานั่งทุบยางเล่นนี้ก่อนฝึกไป
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่เฮียย้งจริงๆแล้วมันได้แผ่นหลังนะถ้าเกิดเฮียย้งใช้ค้อนยาวๆโอ้โหหลังมาสวยมากหลังแข็งแรงมาก
อ๋อ
มันเหมาะสำหรับนักมวยครับ
โอเคได้งั้นวันนี้ก็ได้เทคนิคการฝึกข้อมือกับการตบ
พลังนิ้วมือใช่
แตงโม ตบแตงโมของพี่วิทย์ <laughs> ถ้าสวนไหนแบบอยากประหยัดแบบว่าเวลาไม่มีมงไม่มีมีดอะไรอย่างนี้จ้างวิทยานะครับผม
<laughs> มันจะไม่ได้กินนะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่วิทย์มากๆนะครับผมขอบคุณมากๆไปติดตามได้ที่ช่อง
<laughs> ขอบคุณครับผม
Big Muscle Go Away แล้วผมก็จะมีแบบเทคนิคเกี่ยวกับพวกงัดข้อ
Big Muscle Go Away ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็หลังๆของพี่วิทย์ก็จะมีเป็นแบบไลฟ์สไตล์เหมือนแบบว่ามีไปพาไปกินด้วย
ใช่ครับพากินพาเที่ยว
พาไปทำกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วยก็ไปติดตามช่องพี่วิทย์แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่วิทย์มากๆเดี๋ยวไว้เจอกันเทปหน้าขอบคุณครับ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 
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม